สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับ Jonatharn วันนี้ผมจะแนะนำการแสดงกลไพ่ชุดหนึ่งครับที่เรียกว่า Svengali Card หรือ Electronic Card หรือเรียกอย่างว่าไพ่จิกจักนะครับ มาดูวิธีการเล่นกันนะครับ ผมมีไพ่อยู่หนึ่งสำรับ และในไพ่สำรับนี้จะมีทุกเบอร์นะครับ ซึ่งเป็นไพ่ปกติธรรมดานะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ ผมจะให้ผู้ชมเลือกไพ่หนึ่งใบจากสำรับนี้ โดยการสุ่มเลือกใช้นิ้วนะครับ จิ้มเข้าไปในสำรับตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ จากนั้นจำไว้นะครับ ไม่ต้องให้ผมเห็นว่าไพ่นั้นเบอร์อะไรนะครับ แล้วก็เอาใส่ครับไปในสำรับตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ ไพ่ก็จะอยู่ในสำรับที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่เห็น ผมจะตัดไพ่สัก 2-3 ครั้งนะครับ เพื่อสลับไพ่เอาละครับ ผมจะไม่เลือกไพ่ออกมา ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผู้ชมเลือกเบอร์อะไรนะครับ ผมจะกรีดไพ่ลงไปบนโต๊ะแบบนี้นะครับ จากนั้นผู้ชมลองเอามือชี้มาใบหนึ่งเลยครับ ตรงไหนก็ได้ใบนี้นะครับ โอเค ออกมาวางไว้ตรงนี้นะครับ และผมจะขอทายว่าไพ่ที่ผู้ชมเลือกคือ A ข้าวหลามตัดนะครับ ใช่หรือไม่ครับดูนะครับ A ข้าวหลามตัดใบนี้นะครับ มันพิเศษในไพ่สำรับนี้อยู่หลายอย่างด้วยกันก็คือว่า ดูดีๆนะครับ ผมเอา A ข้าวหลามตัดสอดลงไปตรงกลางสำรับนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วผมทำแบบนี้ A ข้าวหลามตัดก็จะขึ้นมาอยู่บนสำรับได้นะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ผมเอา A ข้าวหลามตัดวางอยู่บนสำรับ แล้วใช้ใบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสีโพธิ์ดำนะครับ วางทับลงไปดูอีกครั้งหนึ่ง A ข้าวหลามตัดและสีโพธิ์ดำวางทับลงไปนะครับ เคาะไปที่ไพ่แบบนี้นะครับ A ข้าวหลามตัดก็ลงมาข้างล่าง สงสัยว่าข้างบนยังมีอยู่ไหมครับ A ข้าวหลามตัด บางคนคิดว่ามีไพ่อยู่หลายใบนะครับ ให้ดู A ข้าวหลามตัดข้างบนนะครับ อยู่ไหม ดูช้าๆอีกครั้งนะครับ ว่า A ข้าวหลามตัดอยู่ข้างบนหรือไม่ครับ ผมจะตัดสลับไพ่เพื่อให้ A ข้าวหลามตัดหายไปจากสำรับ จากนั้นนะครับผมจะตัดไพ่ออกเป็น2กองแบบนี้ ผู้ชมเลือกสิครับ ระหว่างกองนี้กองนี้เลือกกองไหนครับ โอเคเลือกกองนี้ผมจะเอากองนี้ออกมานะครับและ ผมจะแยกออกเป็น2กองอีกครั้งหนึ่งผู้ชมเลือกอีกครั้งหนึ่งสิครับ เลือกกองนี้นะครับไม่เปลี่ยนใจผมจะกองนี้ออก โอกาสตอนนี้นะครับ 12.5% ที่จะถูกนะครับ ก็คือแยกออกเป็นอีก2กอง ตอนนี้ A ข้าวหลามตัดคือเป้าหมายนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมไม่รู้นะครับตอนนี้2กองนี้เลือกมาอีกกองนึงครับ เลือกกองนี้นะครับผมจะหยิบกองนี้ออก และตอนนี้ก็จะเหลือไพ่2กอง เลือกกองไหนครับ กองนี้หัวนี้ออกนะครับ เลือกกองไหนครับ ตอนนี้จะเหลือไพ่อยู่ทั้งหมด3ใบนะครับผม ไพ่3ใบเนี่ยนะครับ ให้ชี้มา2ใบ ชี้2ใบนะครับผม2ใบนี้ นี่นะครับผมเอา2ใบนี้ออกนะครับ และเหลือใบสุดท้ายนะครับ ที่เหลืออยู่ก็คือ ใบที่ผู้ชมเลือกเมื่อกี้นะครับ A ข้าวหลามตัดครับ ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ลองมาดูอีกครั้งหนึ่งก็คือ A ข้าวหลามตัด1ใบในสำรับนะครับ ผมจะให้ดูก่อนนะครับ ในสำรับนี้นะครับลองสังเกตดูไพ่ A ข้าวหลามตัดให้ดีนะครับจะมีกี่ใบครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่า A ข้าวหลามตัดมี1ใบในสำรับใช่ไหมครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในสำรับเดียวกันนี้ ดูดีๆนะครับ ผมเคาะไปแบบนี้นะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะครับไพ่ทางสำรับก็กลายเป็น A ไปทั้งหมดนะครับ ครับ ดูนะครับ A ข้าวหลามตัดในสำรับนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น A ไปทั้งหมดนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูช้าๆนะครับ A ข้าวหลามตัด ผมใช้มือปิดไปนะครับยังอยู่นะครับ A ข้าวหลามตัดก็หายไป แล้วมาดูไพ่นี้อีกครั้งนะครับก็จะไม่มี A ข้าวหลามตัดอยู่แล้วครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของไพ่ จิ๊กจั๊กครับ
In times gone by, days.